จากที่มีการวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.รพีพันธ์แดงตันกีคณบดีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อดีตหัวหน้าศูนย์วิจัยอุตสาหกรรมนาโนและไบโอพลาสติกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ร่วมกับภาคเอกชนผลิตซิลเวอร์นาโนเทคโนโลยีจิ๋วเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ใช้กันในภาคเหนือและอีกหลายจังหวัดในขณะนี้นางสาววรรณาหาผลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้นำนวัตกรรมได้นำเทคโนโลยีจิ๋วที่ใช้ป้องกันเชื้อโรคอย่างแพร่กระจายในต่างประเทศโดยเฉพาะทางการแพทย์ได้ผลิตยาป้องกันการติดเชื้อให้กับรถพยาบาลและทางการแพทย์ซึ่งไม่มีผลต่อความเป็นพิษของเซลล์เนื้อเยื่อมนุษย์หากจะมีการก็เกิดขึ้นได้กับคนที่ไม่สามารถใส่เครื่องประดับเงินได้เท่านั้นนอกจากนี้ข้อดีของซิลเวอร์นาโนคือสามารถออกฤทธิ์ได้ยาวนาน
จริงๆแล้วเนี่ย ผมได้ทำการวิจัย ปีที่ผ่านมา ซึ่ง วิจัย มีใช้แพร่หลาย ต่างประเทศ
7-14 วัน
ในเฉพาะในทางการแพทย์
ซึ่งแตกต่างชัดเจนกับแอลกอฮอล์ที่ออกฤทธิ์แค่จุดสัมผัส
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยา
แล้วระเหยทันทีได้นำมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสเขตองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
เชื้อนะครับแล้ว ในส่วน เตอร์ปิด ของ ติดเชื้อ นะครับซึ่งอยู่ใช้ในโรงพยาบาลทั่วไปอยู่แล้ว